สวัสดีครับแรงงานไทยในอิสราเอล
ว่าได้ไหม
มื้อนี้เป็นมื้อหาก
มื้อนี้หาก เอาไปหยังคือหาก
กินจนหาก
ว่าได้ไหม
นั่น
อิหยังนี่อิหยังนี่พากันเฮ็ดหยังนี่
เนื้องัวครับเนื้องัวปันงัวครับมื้อนี้ นายจ้างเพิ่นให้มันธนามาคาเฮ็ดงานมื้อนี้
อิหยังคือมัตนา
ปีละเทื่อ นะครับงอ อย่าเพิ่งถามนะครับมันสิลืม
งัวมัตนาครับ หลังจากเก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้ว
มัตนาคือหยังล่ะ
มัตนาคือหยังวะซั่นบ่ละใบเพิ่นถาม
มันตนาคือ
มันสำปะหลัง อธิบายได้ไหมล่ะมีแต่ว่าแต่มัตนามัตนาอยู่มัตนาคือหยัง
กูเลยลืมเลยบักอาดวันนี้ โอ้กูง่วงมาก
ตกพูดครับ งัวราคา 9,000 เชเกลครับ ตกพูด 16 พูด
80,000 กว่านี่แหละครับ
9,000 เชเกลกับ 85,000 ครับบัวไม่ 85,000 งัวตัวหนึ่ง 85,000 นี่ครับหัวหน้าใหญ่ใจสปอร์ตครับ <laughs> หัวหน้าใหญ่ใจสปอร์ต ตกพูด 16 พูดครับ
ฮะ อาจารย์เอา
เนี่ยท่านรอง
เอามายกใส่มันแคบปวดมันไปบ่ได้
เอาคนออกไปเลย
ป้ายกใส่บ่บ่ยกขึ้นใส่ไหมที่ร้าน
อ๋อของเอาใส่แล้วก็ยกไปพุ่นเลยเอาพายออกก็ได้เพราะอันกะที่มันอันอยู่
อันนี้เดี๋ยวมันเสียบมันง่วงคือผ่าคิ้ว
เอา สีกินทั้งสั้นเลยจีอยู่นี่ วาย
เสียจะมีหน่อยนะ
โอ้เสียที่จะมีหน่อย แจ๋ว
ให้ตัวคนด่าขี่ออกอยู่
โอ้
ท่านนิดหน่อยลองตามนะ
เออ
มันอยู่นี่สองกองนะ อีกใจด้วยกันครับ
เอ้ยห่วงซะเลยจีใส่
ไปคิวพันตับ
ผ้าขี้ริ้วพันตับครับ
เพื่อนเราอันนี้กูแค่น้ำลงเป็นผู้เดียวใครอยู่
เป็นไง
โอ้เสียบครับ
อยากบอกอยู่พี่น้อง
เอาเดี๋ยว
เออ
ไปแล้ว ลองชิมดูมันถึงภาคอีสานเดี๋ยว
ตัวไหม
เจ๊ถึงภาคอีสาน
เกินอันนึง
เออ โอ้ ความหวานกับความมันเข้ากันเป็นไงหวานกับมัน
เที่ยแรกมันบ่นี่ เที่ยแรกคำแรกเลย
โอ้ยคนไทยพิเกียรติ
ไม่น่าเชื่อหน้าตาอย่างนี้เชื่อเลย
เออ เป็นไง
ได้อยู่
โอ้ย
หวานกับมันเข้ากัน ถ้ามีคุณเลิกเข้าไปเนี่ยสุดยอดเลย
นี่ส่วนนี่ไม่ได้นะนี่กล่องหนึ่งบาท
อันนี้เนื้อขาวบ่
อันนี้ครับขาหนา
งัวครับ
ขาเป็น
มื้อนี้ล้มงัว งัวมาตนา งัวไอ้ ใจดีบละใบให้ครับ หัวหน้าเพิ่นให้ หลังจากเก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้ว มาตกพูดครับ ตกพูด 16 พูดงัวตัวหนึ่ง ราคา 9,000 เชเกลครับ
จะเบียร์เขายังอุ่นกิน พันคอกัน จะเบียร์ยังอุ่นกินเนาะ
พันคอ
โอ้ยแต่เบียร์เป็นน้ำแข็ง
ปลาใหญ่
นี่ไงแน่ๆนะ
นั่น
เห็นนะ นี่ยังนะ
ยังเกาะ
นี่
โอ้ย
มีบ่เขามันถึงมัน
โอ้ ถามหานี่ต้องตั้งใจฟังเจ้าเนี่ย
ไป หัวบดตายมาหาดีขาคน
ช่วงนี้แผนกลับก่อนนะ
อ๋ออันนี้แผนนี้ไป มีเขียง คนไปจิ้มเลยบ่วะ
เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวใส่ยังกระจิ้ม
ห้องนี่ไหม
ตากับสิ่งตา ตานี่มันจะบอกเลยเหลืองๆหน่อย
อันนี้พากันเฮ็ดหยังครับนี่ พากันเฮ็ดหยังครับ
อันอาวุธาคาล่ะ
ว้า
นี่แต่ขี่อย่างเดียวเลยครับผมยืนอยู่บนขี้ด้วย
ว้าย
อาราบิคาล่ะ อาราบิคาล่ะ
แผนกหน้าขี้
เออครับผมหน้าขี้ แมน
เออแผนกนี่ก็โยน
นี่ก็ย้อนคาล่ะ ขี้อย่างเดียวเลยเนี่ย
แจ๋ว
ไม่ได้จับเทคอะ
มาเบิ่งทางนี้ครับแผนกย่างครับ ยืนบ่ไหวแล้วปวดขาแห้งว่าซั่น นั่งเอาเลย ถึงอิ่ม
ย่าง ปวดขาปวดขาปวดขา
หัวใจครับ ย่างหัวใจ
ใจเสียตัว
หัวใจกับพวงนมบ่เนี่ย
ครับครับเมียนแมน
มือเอานมขึ้นหน่อยเถอะ
เขาเจ้าซ้อยเหมือนเรา
ย่างครับย่าง หัวใจ
จะไปปิดทำไมกินให้หมดเลย
ไปถูกปล่อยมัน
นั่นมันหอดเราเว้ย
นี่
เมียนขางัวครับ
อันนั้นตัดเสร็จแล้วก็
ตัดยัง
โยนไม่มีปัญหาโยนมั่วโยนถูก
นำให้มันครบแล้วป๋า
ใจเย็นนะบ่
โยนใส่เลยแล้วก็จับโยนโยนโยนใส่เลย
เอาไหมเอาไหมกินเลยกินเลย พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วครับ
เป็นไงตับหวาน
บ่หวานคือน้ำตาลพอมันไหนมั้ย
หวานกว่านี้เขาก็ว่าน้ำตาลเขาเลยเนาะ
บ่จะมากินแซ่บๆกิน กลางขั้วอะไรๆกินกับบ่แซ่บ
อืม
ได้ครับ ซื้อมาสองขวดหน่อยคือได้กินได้ก็สองขวดหน่อยวะ
เอาอีกละ เอ้ยบ่รอบมา
ไอ้นู่นน่ะเสร็จแล้ว